ความเครียดเป็นสาเหตุของโรคต่อมหมวกไตล้า แล้วโรคต่อมหมวกไตล้าคืออะไรตามมาฟังกันนะคะ สวัสดีค่ะ MorPalmy ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ไคลองสกลนครนะคะ ต้องบอกว่าเป็นคาเฟ่สไตล์ญี่ปุ่นนะคะ ที่ตกแต่งแบบน่ารักมากๆเลยนะคะ ยุคนี้นะคะเป็นยุคที่คนมีความเครียดสูงมากนะคะ สิ่งที่ก่อให้เกิดความเครียดนะคะ อาจจะมาได้จาก 1 สิ่งที่มากระทบทางกาย 2 สิ่งที่มากระทบทางใจ และ 3 ก็คือปัจจัยแวดล้อมค่ะ โรคของต่อมหมวกไตล้านะคะ เป็นโรคที่พบเยอะในคนปัจจุบันนะคะ แล้วมีใครรู้ไหมคะว่าแล้วต่อมหมวกไตอะค่ะอยู่ที่ตรงไหนของร่างกายเราคะต้องบอกว่าตรงนี้นะคะเป็นอวัยวะที่วางไว้อยู่ตรงบริเวณเหนือไตนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะทำงานสัมพันธ์กับต่อมใต้สมองของเรานะคะ ซึ่งจะหลั่งฮอร์โมนที่ชื่อว่าคอร์ติซอลซึ่งมีหน้าที่หลักๆนะคะในการจัดการกับความเครียดค่ะ แล้วนะคะเขาออกฤทธิ์อะไรกับร่างกายของเราอีกนะคะ อย่างที่1เลยนะคะก็คือเขาช่วยเพิ่มระดับน้ำตาลในเลือดของเรานะคะ 2 ช่วยควบคุมความดันโลหิตของเราค่ะ แล้ว3นะคะก็ยังช่วยในเรื่องของลดภาวะการอักเสบหรือการแพ้ต่างๆของร่างกายเราค่ะ ซึ่งต่อมหมวกไตล้านะคะ อาจจะเกิดจากความเครียดที่เราต้องประสบอยู่ณตอนนี้นะคะ หรือว่าอาจจะเจอมาตั้งแต่สมัยที่เรายังเด็กนะคะ มาจนเป็นวัยรุ่น มาจนถึงยุคทำงาน จนถึงปัจจุบันตอนนี้นะคะ ที่เราจะต้องสะสมความเครียดมาต่างๆนานานะคะทำให้ต่อมหมวกไตทำงานแบบไม่หยุดเลยนะคะ ซึ่งจะสะสมต่อไปเรื่อยๆนะคะ ความเครียดนี้นะคะ จะทำให้เกิดการทำงานของต่อมหมวกไตที่มากจนผิดปกติ แล้วทำให้ต่อมหมวกไตล้าคือไม่อยากทำงานนั่นเองค่ะ อาการแล้วก็อาการแสดงของต่อมหมวกไตล้านะคะ เราอาจจะพบได้อยู่ 2 หลักใหญ่ ๆ ด้วยกันนะคะ1นะคะก็คือเป็นลักษณะทางกายและ2นะคะก็คือเป็นลักษณะทางอารมณ์ค่ะ อาการทางกายนะคะที่เราได้พบเจอบ่อยๆนะคะ ก็คือเป็นคนที่ผอมมากๆนะคะ ก็คือไม่อยากกินอะไรเลยนะคะ หรือว่าอ้วนมากๆนะคะ ก็คืออยากกินหวาน อยากกินเค็มเป็นต้นนะคะ หลายๆคนอาจจะมีอาการปวดศีรษะนะคะ แล้วก็บางคนนะคะจะมีผมร่วงขึ้นมาได้ค่ะ บางคนก็จะมีรู้สึกว่าแบบหน้าดำคล้ำเครียดผิวคล้ำง่ายนะคะ มีอาการผื่นแพ้นะคะ บางคนก็จะเป็นภูมิแพ้ แพ้ยา แพ้อาหาร ติดเชื้อง่ายนะคะ รวมไปถึงสุดท้ายแล้วบางคนอาจจะมีอาการของโรคภูมิแพ้ตัวเองได้ด้วยเหมือนกันค่ะ หลายคนนะคะอาจจะมีอาการปวดข้อ ปวดกล้ามเนื้อ หรือบางคนก็จะมีอาการนะคะของข้ออักเสบขึ้นมา หรือว่าไวต่อความรู้สึกเจ็บปวดนะคะ หลายคนนะคะคือตื่นขึ้นมาแล้วนะคะ รู้สึกว่าไม่มีไฟไม่มีพลังในการทำงานนะคะ เหมือนง่วงเหงาหาวนอนอยู่ตลอดวัน แต่พอตกเย็นเข้าเท่านั้นแหละค่ะ ประมาณ6โมงเย็นเป็นต้นไปนะคะ บางคนกลับรู้สึกกระปรี้กระเปร่า alert ขึ้นมานะคะ รวมถึงทำงานได้ถึงตี 2ตี 3หรือบางคนไปถึงตี 4เลยก็มีนะคะ หลายคนก็จะมีอาการของการที่ลุกนั่งไวๆนะคะ อย่างเช่นเรานอนอยู่ เราลุกขึ้นมานั่ง หรือเราลุกขึ้นมายืนนะคะ แล้วรู้สึกมีอาการของอาการเวียนศีรษะบ้านหมุน หรือบางคนนะคะก็จะมีอาการของรู้สึกตัวรุมๆร้อนๆเป็นไข้อยู่เป็นบางครั้งนะคะ แล้วก็มีอาการของพวกท้องอืดท้องเฟ้อหรือปวดท้องได้ค่ะ อาการทางอารมณ์นะคะก็คืออาจจะมีอาการของการที่เราไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้อยู่นะคะ หรือบางคนนะคะก็จะซึมเศร้าไปเลยค่ะ หลายคนนะคะจะมีอาการของความจำที่ไม่ดีนะคะแล้วก็ไม่ค่อยมีสมาธิในการเรียนหรือการทำงานเป็นต้นนะคะ เป็นคนที่เซนซิทิฟมากๆนะคะ เวลาที่เราได้ยินเรื่องราวของใครมานะคะ แล้วก็เราเอามาเป็นอารมณ์นะคะ เรารู้สึกว่าเราเห็นอกเห็นใจเขาสงสารเขามากๆนะคะ แล้วก็ไม่สามารถออกจากสถานการณ์ตรงนั้นได้เลยนะคะ เป็นคนที่คิดลบนะคะแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองนะคะเป็นเหยื่อของสังคมของโลกใบนี้อยู่ตลอดเวลา บางครั้งก็มีพฤติกรรมที่ก้าวร้าวนะคะ ชวนทะเลาะตบตีค่ะ วิธีนะคะในการที่จะขจัดความเครียดออกไปนะคะ เราอาจจะต้องหาให้เจอก่อนนะคะ ว่าอะไรเนี่ยเป็นสาเหตุให้เราเครียดนะคะ อย่างเช่นนะคะ อาจจะเป็นบุคคล อาจจะเป็นกลุ่มคน หรือว่าเป็นสถานที่ทำงาน สถานที่เรียน หรือแม้กระทั่งว่าอยู่ในบ้านของเรานะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็หาวิธีจัดการกับเขาค่ะ หลักๆขอแนะนำ3วิธีด้วยกันนะคะ วิธีที่1นะคะ เราก็อาจจะต้องสู้กับเขานิดนึงค่ะ อย่างเช่น สมมุติว่าเรากำลังนั่งอ่านหนังสือหรือว่าทำงานอยู่ในห้องห้องหนึ่ง มีคนเปิดประตูแล้วเดินเข้ามา แล้วทำเสียงดังมากๆ เราจะมีวิธีจัดการกับเขาดังนี้ค่ะ 1. สู้นะคะ ก็คือเดินไปบอกเขาอะค่ะ ว่าช่วยเงียบๆหน่อยได้ไหมคะ หรือ 2 เราเลี่ยงนะคะ ก็คืออาจจะหาหูฟังหรือหาอะไรก็ตามนะคะ ที่มากลบเสียงที่เขาทำให้เกิดเสียงดังนั้น 3 นะคะ เราก็แค่เดินหนีออกไปจากสถานการณ์นั้นๆนะคะ เราก็จะไม่ได้ยินเสียงของเขาอีกแล้วค่ะ หาเวลานะคะไปออกกำลังกายแบบที่เป็นการผ่อนคลายนะคะ ไม่เครียดจนเกินไปหรือว่าเพื่อความเพลิดเพลิน อย่างเช่น การไปโยคะนะคะ หรือว่าไปเต้นนะคะ อย่างเช่น อาจจะเต้นซุมบ้าเต้นแดนซ์อะไรต่างๆนะคะ ที่เป็นการทำแบบผ่อนคลายค่ะ หากิจกรรมที่ผ่อนคลายนะคะ อย่างเช่น การสวดมนต์ การนั่งสมาธิ หรือว่านวดอโรมาค่ะ ง่ายที่สุดนะคะ ให้เราหัวเราะให้กับตัวเราเองค่ะ มันจะทำให้โลกมันสดใสโดยที่ไม่ต้องลงทุนอะไรเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าอยู่ในช่วงกลางวันนะคะ ถ้าเราง่วงหรือเพลียจริงๆนะคะ ให้เรางีบหลับได้นะคะ หากิจกรรมหรือว่าหาเวลานะคะที่จะพักผ่อนในวันหยุดของเราบ้างนะคะ ลองทำงานหรือว่าหาเวลาอ่านหนังสือแบบที่ไม่ต้องกำหนดว่าจะเสร็จเมื่อไหร่นะคะ แล้วก็ในเรื่องของอาหารนะคะสำคัญมากๆเลยค่ะ อย่าลืมทานอาหารเช้าด้วยค่ะ แล้วก็อาหารที่เราทานนะคะ เน้นว่าต้องหลากหลาย แล้วกินให้เป็นน้อยๆ แต่ว่าบ่อยๆ โดยอาหารที่เรากินเน้นเป็นพวกธรรมชาตินะคะ อย่างเช่น อาหารจำพวกคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน เช่นผักผลไม้ หรือว่าทานเป็นพวกไขมันดีนะคะ หรืออาหารที่เรากินนั้นไม่แนะนำให้ปรุงรสหรือทำให้เกิดความร้อนที่มากจนเกินไปค่ะ แล้วอย่าลืมนะคะที่จะไม่กินชากาแฟ แล้วก็ไม่กินพวกเครื่องดื่มชูกำลังต่างๆนะคะ หาวิตามินแล้วก็อาหารเสริมนะคะ ตามแต่สมควรค่ะ สุดท้ายถ้าไม่รู้จะทำยังไงจริงๆนะคะ แนะนำให้ปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะ ซึ่งเขาจะให้คำตอบกับเราได้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ช่องนี้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย